มีเสียง เสียงมันจั่งชัด
บ่รับกัน
ลองขอแล้วนะ
กินเผ็ดบ่ ใส่พริกสามหน่วยบ่ทันได้ครบอายุ
แกงเห็ดแล้วใส่หลายเลย มีแต่หมากพริก มีแต่หมากพริกเพิ่น
มันเผ็ดบ่
เห็ด เอ้ย เอ้ย มีแต่เห็ด เอ้ย มีแต่อัน มีแต่หมากเผ็ด หมากพริก
ไม่ได้เลือดตีกับน้ำตาออกมากินแกงเห็ดเผ็ด
มันแซ่บอยู่เห็ดเผ็ด
เอา
เห็นบ่ เห็ดเผ็ดมันแซ่บอยู่ ฮะ
ใส่ลูกเคยละป้าเอ้ย
ผู้กินเผ็ดบ่ได้ที่แล้วมัน
นี่เป็นไข่ดาวจริง
ก็ดีตัวละมันได้เหื่อออก
ขี้มูย่อยย้อนบ่
เทิงเผ็ด เทิงเข้ม เข้มข้นนะ
น้อยๆ อันนี้เข้มบ่หลวงพ่อแกงเห็ดเข้มบ่
เข้ม เข้มข้น ก็เข้มข้นหั่นละ บ่ถึงขั้นเข้มปานนั้น ก็พอสันอยู่ พอกินอยู่
เดี๋ยวสันเทื่อ
เข้มข้นเนาะ
เดี๋ยวสันเทื่อเดียวไม่ต้องห่วง
บ้า
เข้มก็เข้มแซ่บ
เออ
จางก็จางแซ่บ
เข้มข้น เข้มข้นดี
นี่ออกกล้องว่าดีแล้วนี่หลวงพ่อละตีนี่ ห้ามตีเด้อหลวงพ่อออกกล้อง
ครับ แซ่บปานนั้นตัวจนเบิดเนาะพุ่นน่ะ
เนาะ มันจางแล้วก็บ่แซ่บแล้วหลวงพ่อ มันบ่มีรสชาติ
เออ นั่นละ นั่นละ มันเข้มข้นยังวะ เข้มข้นยังวะ
รักษาไต กินเข้มหลาย
แต่ว่ามันอยากไปทางจะเข้มไปหลายๆกว่า เออ สมน้ำ เข้มข้นยังวะ สุดยอด
ก็ลืมใส่ชูรสก่อนเนาะ
นี่
ว่าถ้ามันฮ้อนนั่นโอเคอยู่
เอาโลด
มันแล้วขึ้นมันก็สุก
ว่าแค่นั้น ขอบคุณ
มันเบอร์ก็เลยก็สุก
มันน้อยหลายที่
น้อยหลาย
หวาน
มันก็หลุดตรงนั้นก็ไปถึงใช่ป่ะ ตรงนั้นก็ไปถึงตู้แล้วขา
อ๋อ คือมีจีรีอยู่
โล่งแล้วแล้วงานก็ได้เนาะ ก่อนจะเป็นงานแล้วเอื้อเอื้อเอื้ออยู่อย่างตายอ้อ
ต้องไปเบิ่งสกาแล็บเด้อ แฮงคักเนาะดี สกาแล็บนี่แฮงคัก ตื่นเต้นกว่าหมู่
พี่น้องคนเบิดเข้ามาอีกแล้ว
ไป
เรื่องน้อย
มันเป็นผู้
เอาเขาเป็นพี่น้องที่ดุเดี๋ยว
ไม่ยีซ้ายกับห้อง
เดี๋ยวนี้บ่ เดี๋ยวอีแล้ว
ติดเสื้อ โอ้แซ่เลือด
นาน
ว่ะ
นี่
ตู้เท่า มีโดนได้เนาะ
ไปเมื่อวานนี้บ่
เป็นไปแล้วกระแสเลือด
ยังว่าเมื่อวานนี้ตู้เฝ้าอยู่
กระแสลงกระแสเลือดไปอีกแล้ว
ก่อนนี่บ่เอ้ยอีจิ้มเว้ามื้อนั่นน่ะ
ก็ตึงกับไปวัดยุ่นเด้
ไปยุ่งเนี่ยไอ้ตุกเข้าว่าวันอาทิตย์
บ่เฮาไปเอาไปคนนี้บอกคือเออวันนี้ถามเขาหน่อย
เอาทายดูแล้วหลวงพ่อแซ่บเลย
เอา มันบ่ทันได้พอ9 นาทีเด้เขาก็ได้3 นาทีนึง
เอ้า
เพราะเมื่อวานนี้เขาเอ็ดทางทางหินเลยป้า
โอ้ยมาซาแจมกินข้าวเบิดเป็นจานแล้วเนี่ย
ผู้ตู้เฝ้าเอ็ดทางหินอยู่วานนี้นะเอาไปมือ
เอาวางหันก็ไลฟ์สดเนาะ
คือนิ่ม
ตอนนี้ถ่ายธรรมดานี่
เลย ตรงลงอำนาจได้
ถ่าย วิดีโอธรรมดา
ฮะ
ตรงลงอำนาจได้
เออธรรมดาติดเสื้อ
พูดเลย
ไม่ใช่สาย ตรงลงอำนาจป้าหน่อมบ่น่ะ
อย่างกีฬาก็ได้4 นาที5 นาที ปกติ9 นาทีนะ
เพราะว่าป้าติ๋มกับ
ที่แรกเขาให้ 8 บัดนี้เขาให้
มันกระถางอยู่เนาะ
อำนาจนี่
9 9มันสิ
ดี
โอ้ยมาแต่หนาวเนี่ยมันแค่ของมันน้ำของพ่อมีรถมาเช่านี้
แต่ว่าบ่ทันได้อัน เงินดอกว่า ถ่ายเท่าใดก็ได้
เก้านอนรถมาตู้รถมาแก่เขา
ได้
คัน
เนี่ย
จักแต้มเหรอหลวงพ่อ
บ่ได้เกี่ยวกับแต้มดอกบ่ทันได้เงินได้หยังดอกเดี๋ยวนี้ บ่ทันผ่านกฎเกณฑ์เขาเลย คะแนนไอ้นั่นเอาว่าผิด
น้องเราเขาฝางเขาฟัง
ไอ้ชั่วโมงมันน่ะนะบ่ทันได้ มันมีชั่วโมงกับยอดช็อตน่ะ
แต่ว่า
ชั่วโมงมัน3,000กับ4,000ถ้าพอได้ 3,000 แล้ว
ไปแล้วตรงลงอำนาจโดด
ก็รอไปอีก
เออ
4,000ก็แปลว่าจบ
ติดเชื้อคนมันเฉย
แต่ว่าไอ้ช็อตมันบ่เป็นหยัง
เนาะโบโบโบอยู่
ผ่านก็ผ่านบ่ผ่านก็
อยู่เหมือนกับที่เสื้อ ไปหาหมอมันหา
โอ้ข่อยคือกินหลายแท้มื้อนี้
อืม
มาวัดกินข้าวหลาย
ยอดช็อตมัน3 ล้านมาเด้ กับ10 ล้าน
ผู้เดียว
หายากอยู่ตอนนั้น พวกเขาดังๆมันบ่ยากดอก วิวเดียวเขาอันนั้น คลิปเดียวเขาก็ได้แล้วเป็นล้านกว่า
ภาษาอันชายปริวาสน่ะมันหลาย
โอ้ยคือเก่าแหละบ่เกินพันบ่เกิน หั่นน่ะ ยอดหลายๆก็บ่เกินพันสองพันเท่าที่เฮ็ดมา
เขาบ่สะสมไว้บ่หลวงพ่อบัดนี้เทื่อนี้เฮาได้พัน
เขาให้ปีเดียว คันเลยปีไปแล้วเขาก็ ให้เจ้าตั้งใหม่บัดนี้
โอ้ย
เริ่มต้นใหม่ <coughs> ภายใน1 ปีนี่ถ้าเจ้าได้ก็ได้บ่ได้ก็แปลว่าตก ต้องเฮ็ดใหม่เด้บัด
ดูว่าคุ้มค่าเลยนั่น
ก็ยังว่าให้มันได้คัน
เอาพักแถมเป๊ะไป